สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมกระรอกนะคะ ที่เราเคยแนะนำใน ตอนที่เราเปิดตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ ที่บอกว่าเกมมันปัญญาอ่อนมาก แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันสนุกนะ ก็ไปดูข้างในเกมกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจะแนะนำอ้าว ก็เดี๋ยวรอตอนที่มันเล่นได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เล่นได้แล้วนะ นี่ก็คือในโพรงบ้านของเรานะคะ มันจะมีบ้านทั้งหมดหลายหลังนะ แต่ตอนนั้นอะเราหนีหมามาไงทีนี้เราเลยขึ้นบ้านนี้เราก็เลยได้นี้ เราสามารถบินได้นะ เป็นตัว กินอาหารได้นะคะ กินลูกเห็บ นะคะ ก็กินเสร็จแล้วนะ ไปกันเลยวู้ฮู้ว้ายงู เห็นงูไหม เห็นงูไหมคะ อ้าว เราไม่อยากจะสู้กับงูนะคะ แต่ตอนนี้งูมันจมดิน มันสามารถกัดเราได้นะคะ ถ้าเราสู้กับมันนะคะ โดยใช้อันนี้นะคะ เห็นไหมกรงเล็บสามอันน่ะ บินกันก่อน ได้ยินเสียงของธรรมชาติ นี่คือในน้ำนะคะ เราเป็นกระรอก อ่าค้างเหรอ เดี๋ยวเราเอา ไม้นะคะ เราสามารถเอาไม้นะคะ ไปสร้างเป็น อะไรไม่รู้นะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยที่ เราเล่นเลยอะ่ะ มันให้เก็บไม้นะ แล้วก็ไปที่บ้านของเรา บ้านของเราอยู่ทางนู้น ไปกันเลย บ้านจ้า บ้านจ้า เอาไม้อีกแล้วเจอไม้อีกแล้ว บ้านจ้า ฉันกลับมาแล้ว แล้วก็หาทางขึ้นบ้านของเรานะคะ ตอนแรก โอ้ย บินบิน เราหาบ้านของตัวเองนะคะ ไม่เจอเลยตอนแรก แต่มาดูอีกที อ๋อ มันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่คือมันอยู่ อีกทางนึงไง เนี่ย เห็นไหม มันอยู่ทางนี้ นะคะ เดี๋ยว กระรอกตัวอีกนะแล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะคะวาง ก็ได้ไม้มา นี่นะคะไม่ใช่อะไรมันก็คืออาหารของเรานั่นเองงำงำอืม อร่อยเดี๋ยวตอนนี้นะคะขอนอนก่อนนะ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวดูกันเลยมันนอนอยู่นะคะ ตื่นแล้วค่ะ กินอาหารไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะพาไปล่างูกัน อืม อาหารหมดแล้ว อาหารข้าพเจ้าหมดแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูงูนะคะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำสัตว์ให้ทุกคนดูกันเลย ลูกเห็บ นี่นะคะแนะนำลูกเห็บ <laughs> ลูกเห็บนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงนะคะที่เรากินได้นะคะเป็นสีชมพูเป็นลูกอะไรไม่รู้อ่ะนั่นนั่นน่ะ แต่งูมาอยู่นั้นเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก นี่นะคะเป็นลูกอะไรไม่รู้ แนะนำก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็นงูนะคะ งูนะเดี๋ยวเราจะพาดูหมาดูหมาแล้วมันจะมีสกังเหรอทานุกิไม่รู้อ่ะ เป็นตัวหนึ่งอ่ะเราก็สงสัยแล้วก็สังเกตมานานแล้วแต่ไม่รู้ไงว่ามันคือตัวอะไร นั่นนะคะคือหนูเห็นหนูไหม หนู เราเคยกัดกับหนูด้วยแหละ อือฮึแล้วก็เอ นั่นไง ตัวที่เราบอกนะคะว่าเป็นสกังเหรอทานุกิ น่าจะเป็นสกังละมั้งเฮ้ยไม่นะ ทานุกิหรือเปล่า ใครรู้นะคะก็ช่วยบอกหน่อยนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ลูกนี้อีกแล้ว แต่ถ้าเป็นเห็ดนะคะเรากินเห็ดไม่ได้ ก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยอู้มาอีกแล้ว นี่นะคะถ้าเป็นเห็ดแบบนี้เนี่ยเราจะรับประทานไม่ได้เด็ดขาด นะคะถ้ากินเนี่ยมันถือว่าเรากินพิษลงไปนะคะ เอ๊ะแต่ตอนนี้หมาอยู่ไหนเนี่ย อืมเป็นหมาจิ้งจอกนะคะ อือฮึ เอ๊ะรู้สึกจะเดินขึ้นเดินจำได้นะว่าหมาไม่อยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ อ้าวนั่นมัน นั่นมันกระรอกตัว อ้าว ทำไมอะเราไม่อยากกัดกับเธอ เราไม่กัดกับเธอแล้ว ไปเราไป อยู่ใครอยู่มันได้ไหมอะ ได้ไหม ได้ไหม อยู่ใครอยู่มัน ได้ไหม เธอไว้งูมา งูมา เมื่อกี้เราขอโทษนะจ๊ะ หรือไม่ก็เป็นตัวผู้นะคะ เขาจะไปไหนเนี่ย แน่แน่แน่เธอจะไปไหนหรอ ฉันจะไปตามทางของฉันเธอจะมายุ่งอะไรกับฉันหรอ อ้าวถ้ามันเป็นตัวผู้แล้วเรามาพากเสียงตัวเมียทำไมเนี่ย กินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ไปหาหมาหมากันต่อนะคะ รู้สึกตรงนี้นะคะจะแห้งแล้งมาก ว้าวเจอพระอาทิตย์ น้ำเน่าเหรอเนี่ย ว้าว คลิปนี้นะคะอาจจะนานไปหน่อยนะเพราะว่าเกมนี้เรายังไม่เคยเล่นให้เพื่อนๆดูเลย เหลืออีกตัวเดียวสัตว์อีกตัวเดียวนะคะลูกเพื่อนเพื่อนก็จะเห็นแล้วเอาหนูอีกแล้วเหรอทำไมหนูมันอยู่แถวๆนี้เยอะจัง น้องหมาอยู่ไหนเนี่ย นั่นไง น้องหมา อ้าว แล้วต้นอ้อย เดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวหมา หมาจะกัดเรา ไม่ หมาจะกัดเรานั่นก็หมา โอ้ my god อ้ายโอ๊ยตกใจ ไม่อย่ามายุ่งกับเรา นั่นไงมันตามมาอีกตัวหนึ่งแล้วต้นไม้แถวนี้ก็ไม่มีซะด้วยอ่ะทำไงนั่นไงนั่นไงต้นนั้นต้นนั้น ไปไปไป ขึ้นไปต้นไม้ก่อน ขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนได้ไหม ไม่ <laughs> มันจะกัดเรา อ่ะคือชีวิตเรานะคะเราจะตายหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อ๋อ โอ้ยไอหมาบ้าเอ้ย ทำไมหมากับ กระรอกไม่เป็นมิตรกันสักที คือเห็นกันเมื่อไหร่นี่คือต้องกัดกันนะคะ <sighs> ลำบากใจกับหมา เดี๋ยวเราไปหาหมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาหมากันต่อนะคะ เดี๋ยวก็ขออนุญาตไปหาก่อนนะ คือเรานะคะไม่เจอหมา แต่เราเจอสิ่งที่มหัศจรรย์นั่นก็คือ วู้ฮู้ นั่นก็คือเห็ด ยักษ์ที่อยู่ในนี้ คือตัวมันใหญ่มากอะ แล้วก็ นี่ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะคะ ดูภูเขาลูกนี้สิ คือเราไม่เคยเห็นภูเขาลูกที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย ดูดิ นี่คือใหญ่แล้วเหรอสำหรับเรานะคะ สำหรับเราเนี่ยคือมันใหญ่มาก นั่นไง นั่นไง เราเจอโจทย์แล้ว แล้วโจทย์กำลังจะมาหาเราในไม่ช้า หนีเสือปะจระเข้จริงๆเลย เจอหมาแล้วมาเจองูแล้วมาเจอหนูแล้วเจอไฮจิ ค่ะยังไงนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ยังไงถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์บอกได้นะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่นะ